สวัสดีค่ะ พบกับวรุณีพาลุย ทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปดูที่ดินแปลงสวยๆ ใกล้ถนนหลัก สองศูนย์หนึ่ง เส้นชัยภูมิชุมแพนะคะ เพียงร้อยเมตรค่ะ ในเนื้อที่นะคะ เจ็ดไร่ห้าสิบสี่ตารางวานะคะ อยู่ที่บ้านหนองคันนะคะ เขตตำบลกวางโจน อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิของเรานี่เองค่ะ ต้องการขายนะคะ ไร่ละ สองแสนสองหมื่น บาทค่ะ พร้อมค่าโอนฟรีนะคะ ที่ดินหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ หน้ากว้าง ห้าสิบแปด เมตรนะคะ ลึกเข้าไป หนึ่งร้อยสิบห้า เมตรค่ะ ต่ำกว่าถนน หนึ่ง เมตรนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดสระน้ำสาธารณะค่ะ ลูกนี้นะคะ จะอยู่ฝั่งตะวันออกนะคะ สระลูกนี้กว้างประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ลึกประมาณ สาม เมตรได้ค่ะ และถนนเส้นนี้นะคะ กว้างประมาณ ห้า เมตรค่ะ เข้าออกสะดวกนะคะ ฝั่งนี้นะคะ เข้าหมู่บ้านได้นะคะ จุดที่เรามองเห็นนะคะ เรามาดูกันค่ะ ตรงนี้นะคะ หน้าแปลงฝั่งนี้นะคะ เขตแดนจุดนี้นะคะ จะมีสระน้ำลูกเล็กๆอีกลูกหนึ่งค่ะ กว้างประมาณ หก เมตรนะคะ ลึกประมาณ สอง เมตรได้ค่ะ จุดนี้นะคะ เจ้าของที่นะคะ ตอนนี้กำลังเลี้ยงปลาอยู่ค่ะ ลงปลานะคะ สามารถขุดลอกได้นะคะ เพื่อที่จะเพิ่มน้ำนะคะ หรือเก็บกักเก็บน้ำเราไว้ใช้กับการเกษตรของเราได้นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะคะ สองร้อยสี่สิบสาม เมตรกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นที่ราบสูงค่ะ น้ำไม่เคยท่วมนะคะ สามารถเจาะน้ำบาดาลได้ค่ะ น้ำบาดาลเขตเรานะคะ ใช้สามารถใช้หุงต้มได้ค่ะ น้ำไม่เค็มนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากเสาไฟฟ้าแค่หนึ่งร้อยเมตรเองค่ะ สามารถดึงไฟเข้ามาใช้ได้นะคะ หรือจะลงแผ่นโซลาร์เซลล์ก็ได้ค่ะ สะดวกมากๆค่ะ จุดนี้นะคะจะเป็นเขตแดนนะคะ แปลงข้างเคียงก็หว่านข้าวนาปีกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เจ้าของที่ก็กำลังเตรียมลงนาข้าวนะคะ เหมาะกับการเกษตรนะคะ อ่า เราจะเลี้ยงปลาจะทำเป็นโคกหนองนาก็ได้ค่ะ เลี้ยงสัตว์ก็ได้ค่ะ เหมาะมากๆนะคะ แปลงที่ดินแปลงนี้สวยค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ติดเขตชุมชนนะคะ ห่างจากโรงเรียนนะคะ โรงเรียนประถมมัธยมศึกษากวางโจนะคะ เพียง สอง กิโลเมตรเองค่ะ จะเดินทางก็สะดวกนะคะ จะไปฝั่งภูเขียวนะคะ บิ๊กซีโรตัสตลาดสดนะคะ หรือจะไป โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติภูเขียวของเราก็แค่ สิบเจ็ด กิโลเมตรเองนะคะ หรือจะเดินทางไปฝั่งทางแก้งคอนะคะ ตลาดสดหรือว่า โรงพยาบาลแก้งคอนะคะ โรตัสนะคะ เพียง สามสิบ กิโลเมตรเองค่ะ และก็ห่างจากจังหวัดชัยภูมิของเรานะคะ เพียง เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ หรือถ้าจะลงกรุงเทพนะคะ ห่างจากกรุงเทพเพียง สี่ร้อยสิบห้า กิโลเมตรเองค่ะ เดินทางสะดวกมากนะคะ หรือท่านใดต้องการเดินทางนะคะ ขึ้นเหนือร่องใต้ก็สะดวกค่ะ เพราะว่าเราอยู่ห่างสนามบินขอนแก่นเพียง เก้าสิบห้า กิโลเมตรเองนะคะ วิ่งรถประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ถึงนะคะ สะดวกสบายในการเดินทางค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ รีบติดต่อกับทางเรามาด่วนๆเลยนะคะ ราคาไร่ละ สองแสนสองหมื่น บาท พร้อมโอนฟรีนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ในโซนนี้ อย่าปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไปนะคะ เพราะผืนแผ่นทรัพย์ของเรานะคะ จะไม่หยุดนิ่งอยู่ในราคานี้นะคะ อีกไม่กี่เดือนนะคะ ราคาทรัพย์ของเราอาจจะอัพเท่าตัวนะคะ สุดท้ายก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านที่ติดตามนะคะ ได้ครองผืนแผ่นทรัพย์สวยๆกันเยอะๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เงินทองทรัพย์สินไหลมาเทมาค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้เห็นแปลงสวยๆที่ทางทีมงานเราจัดสรรลงมาให้ท่านเลือกนะคะ ขอสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ